คุณเคยสงสัยไหมว่าเหตุใดชื่อของมาดามรถถังถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ในสังคมไทยทั้งในฐานะผู้หญิงธรรมดาที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทด้านความมั่นคงและในฐานะบุคคลที่ถูกจับตามองไม่แพ้เหล่านักการเมืองหรือคนดังระดับประเทศ เรื่องราวของเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญความขัดแย้งและดราม่าที่ไม่มีใครคิดว่าผู้หญิงเพียงคนเดียวจะสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนให้วงการทหารและการเมืองไทยได้มากขนาดนี้จากจุดเริ่มต้นที่แทบไม่มีใครรู้จักเธอกลับเดินเข้าสู่ฉากใหญ่ที่คนทั้งประเทศจับตามองและในวันนี้ชื่อของเธอยังคงเป็นประเด็นถกเถียงทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิจารณ์ที่ดังขึ้นพร้อมกัน แรกเริ่มเดิมทีมาดามรถถังไม่ได้มีเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบชีวิตของเธอเป็นเพียงผู้หญิงที่อยู่นอกวงการทหารแต่ความกล้าที่จะเข้าไปมีบทบาทในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้ชายกลับทำให้ชื่อของเธอโดดเด่นขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัวเธอปรากฏตัวพร้อมยานเกราะล้อยานเครื่องจักรกลหนักและทีมช่างซ่อมบำรุงที่จัดหาเองโดยไม่ต้องพึ่งพารัฐบาลข่าวการบริจาครถเกราะฟรีให้กับชายแดนไทยกัมพูชากลายเป็นกระแสใหญ่ทันทีผู้คนจำนวนมากมองว่าเธอคือผู้หญิงเหล็กที่ไม่เพียงแต่พูดแต่ลงมือทำจริงเพื่อปกป้องประเทศโดยไม่หวังผลตอบแอ ทน แต่ในขณะเดียวกันเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ผุดขึ้นรอบด้านมีคนตั้งคำถามว่าทำไมผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งถึงมีทรัพยากรและเส้นสายขนาดนี้รถถังและยานเกราะไม่ใช่ของราคาถูกแล้วเธอได้มาอย่างไร มันคือความตั้งใจช่วยชาติจริงๆหรือเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อผลประโยชน์บางอย่างในอนาคต โลกออนไลน์เต็มไปด้วยการถกเถียงบางคนบอกว่าเธอคือผู้เสียสละที่รักชาติอย่างแท้จริงแต่บางคนกลับมองว่าเธอคือนักธุรกิจในคราบผู้ใจบุญที่อาจแอบซ่อนเกมการเมืองไว้เบื้องหลัง ในหลายๆเวทีเธอปรากฏตัวด้วยบุคลิกที่มั่นใจการแต่งกายที่ทะมัดทะแมงและท่าทีที่เด็ดขาดหลายคนถึงกับยกให้เธอเป็นไอดอลหญิงแกร่งที่ไม่กลัวใครไม่เกรงใจสื่อและไม่ลังเลที่จะพูดในสิ่งที่คิดตรงไปตรงมาจนบางครั้งก็ดูแข็งกร้าวเกินไปสำหรับภาพลักษณ์ผู้หญิงไทยที่สังคมคุ้นเคยบางคนชื่นชมว่าเธอแตกต่างกล้าแสดงออกไม่เหมือนผู้หญิงที่เอาแต่ยิ้มสวยๆอยู่เบื้องหลังแต่ก็มีอีกไม่น้อยที่มองว่าท่าทีแบบนี้คือการสร้างกระแสและการแสดงละคร ความจริงกับข่าวลือเริ่มผสมปนเปกันไปมีการเล่าว่าเบื้องหลังมาดามรถถังเธอมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับนักธุรกิจรายใหญ่รวมถึงอดีตนายทหารที่คอยหนุนหลังทำให้สามารถนำเข้ารถเกราะและอาวุธได้โดยง่ายแม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่เสียงกระซิบเหล่านี้ก็ยิ่งทำให้เธอกลายเป็นปริศนามากขึ้นไปอีก เธอเป็นเพียงผู้หญิงที่อยากช่วยชาติจริงๆหรือเธอคือส่วนหนึ่งของเกมอำนาจที่ใหญ่กว่าที่เราเห็น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรชื่อของมาดามรถถังกลับยังคงถูกพูดถึงในสังคมไทยเธอกลายเป็นที่รักของทหารจำนวนมากในชายแดนเพราะอุปกรณ์ที่เธอนำไปมอบให้นั้นใช้ได้จริงและช่วยให้การทำงานปลอดภัยขึ้นหลายคนเล่าว่าทหารบางนายถึงกับซาบน้ำตา เมื่อได้รับรถเกราะใหม่ๆที่ไม่ต้องใช้ของเก่าพังๆอีกต่อไปในมุมนี้เธอคือ นางฟ้าแห่งชายแดน ที่นำความหวังและความปลอดภัยมาสู่เหล่าทหารชั้นผู้น้อย อย่างไรก็ตามกระแสในโซเชียลก็ดุเดือดไม่แพ้กันเธอถูกตั้งฉายาว่า มาดามผู้รักชาติหรือมาดามโปรโมตตัวเอง หลายโพสต์เสียดสีว่าบริจาครถฟรีแต่ไม่ฟรีจากข่าว หมายความว่าแม้เธอจะให้ของฟรีแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือกระแสสังคมที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงมากกว่าเดิมจนบางคนอดคิดไม่ได้ว่าทุกการปรากฏตัวของเธอถูกวางแผนมาแล้วอย่างดี เธอถูกยกขึ้นเปรียบเทียบกับผู้หญิงอีกหลายคนในสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองภริยานายทหารใหญ่หรือแม้แต่สตรีในราชสำนักบางสื่อถึงขั้นบอกว่ามาดามรถถังคือ คู่แข่งเงียบของบุคคลชั้นสูง เพราะการสร้างภาพลักษณ์ของเธอในฐานะผู้หญิงผู้เสียสละเพื่อชาติกำลังแย่งพื้นที่ความสนใจของประชาชนไปอย่างมาก และเมื่อเรื่องราวยิ่งถูกพูดถึงก็ยิ่งมีการขุดคุ้ยชีวิตส่วนตัวของเธอออกมามีข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับๆกับบุคคลมีอำนาจบางคนบอกว่าเธอมีสายสัมพันธ์พิเศษกับนักการเมืองระดับสูง ขณะที่บางข่าวลือก็เล่าว่าเธอคือ หญิงลับที่อยู่เบื้องหลังข้อตกลงบางอย่างในกองทัพแม้ไม่มีหลักฐานยืนยันแต่เรื่องเล่าประเภทนี้กลับแพร่กระจายรวดเร็วและกลายเป็นอาหารอันโอชะของชาวเน็ต ท่ามกลางดราม่ามากมายสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเธอยังคงเดินหน้าในเส้นทางของตัวเองอย่างไม่หวั่นไหวทุกครั้งที่ถูกโจมตีเธอกลับออกมาตอบด้วยท่าทีมั่นใจและชัดเจนไม่เคยหลบไม่เคยหนีบางครั้งเธอถึงกับแซะสื่อหรือคู่แข่งกลับไปตรงๆยิ่งทำให้เธอกลายเป็นบุคคลที่รักก็รักไปเลยเกลียดก็เกลียดไปเลยไม่มีใครอยู่ตรงกลาง ในสายตาของผู้สนับสนุนเธอคือผู้หญิงที่ท้าทายขนบเดิมๆของสังคมไทยกล้าที่จะทำในสิ่งที่ผู้ชายยังไม่กล้าทำเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงและการเสียสละขณะที่ในสายตาของผู้ไม่ชอบเธอคือคนที่สร้างภาพเล่นละครและใช้ความรักชาติมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เมื่อเวลาผ่านไปมาดามรถถังไม่ได้หยุดอยู่แค่การบริจาครถเกราะหรือการทำงานเพื่อกองทัพเท่านั้นแต่เธอเริ่มถูกเชื่อมโยงเข้ากับเกมอำนาจที่ใหญ่กว่านั้นหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอเหมือนถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับกระแสการเมืองระดับชาติการบริจาคยานเกราะในช่วงที่ชายแดนตึงเครียดถูกมองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการวางหมากให้ตัวเองกลายเป็นผู้มีอิทธิพลใหม่ในสายตาของประชาชน แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีเสียงกระซิบที่ดังขึ้นทุกวันบางคนเล่าว่าการเคลื่อนไหวของเธอไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่มีมือที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลังบ้างก็ว่าเป็นกลุ่มทุนบ้างก็ว่าเป็นนายทหารอาวุโสที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กองทัพผ่านตัวเธอและบางคนถึงกับบอกว่าเธอคือหมากในเกมที่รอถูกดันขึ้นสู่เวทีการเมืองในอนาคต เมื่อกระแสยิ่งแรงสื่อมวลชนก็เริ่มขุดคุ้ยชีวิตส่วนตัวของเธอมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งข่าวหรือเรื่องความรักที่เชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองและการทหารข่าวเมาส์ในวงสังคมเล่าว่าเธออาจไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงที่อยากช่วยชาติแต่ยังมีความสัมพันธ์ซับซ้อนที่ทำให้เธอมีอำนาจต่อรองมากกว่าที่ใครคิดบางข่าวลือแรงถึงขั้นบอกว่าเธอคือคนใกล้ชิดของผู้มีอำนาจคนหนึ่งในประเทศและการที่เธอกล้าทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ ก็เพราะรู้ว่าตัวเองมีหลังบ้านที่แข็งแกร่งพอ ชาวเน็ตบางคนถึงกับตั้งคำถามว่าเธอคือเจ้าแม่โปรเจกต์รถถังที่ลงทุนเพื่ออนาคตทางการเมืองหรือไม่บางโพสต์เสียดสีว่าวันนี้บริจาครถวันหน้าบริหารประเทศซึ่งแม้จะเป็นเพียงการคาดเดาแต่ก็ได้รับความสนใจจำนวนมาก เพราะในสังคมไทยการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะก้าวขึ้นมาในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้ชายอย่างกองทัพและการเมืองไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่ท่ามกลางเสียงวิจารณ์เหล่านี้มาดามรถถังก็ยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงเธอไม่เคยออกมาปฏิเสธข่าวลือแรงๆโดยตรงแต่กลับใช้วิธีทำงานจึงเป็นคำตอบยังคงมีการส่งอบอุปกรณ์ใหม่ๆลงพื้นที่ยังคงปรากฏตัวในสื่อพร้อมคำพูดที่ชัดเจนและมั่นใจราวกับกำลังบอกทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ฉันจะทำให้เห็นเอง กระแสในสังคมจึงแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนขั้วหนึ่งเชื่อว่าเธอคือผู้หญิงใจบุญที่รักชาติจริงๆอีกขั้วหนึ่งกลับเชื่อว่าเธอคือผู้เล่นในเกมการเมืองที่ใช้ความรักชาติเป็นเครื่องมือไม่ว่าความจริงจะเป็นแบบไหนแต่สิ่งที่แน่นอนคือเธอได้สร้างตำนานร่วมสมัยที่ทำให้คนไทยพูดถึงไม่รู้จบ และในปัจจุบันมาดามรถถังยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่สาธารณะบางครั้งเธอถูกเชิญเข้าร่วมงานสัมมนาด้านความมั่นคงบางครั้งก็ปรากฏในโซเชียลพร้อมกับภาพการมอบอุปกรณ์ใหม่ๆให้ทหารมีข่าวลือว่าเธอกำลังวางแผนเข้าสู่สนามการเมืองอย่างไม่เป็นทางการแม้เธอจะยังไม่เคยพูดตรงๆแต่หลายคนเชื่อว่าเส้นทางนี้แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของเธอได้พาเธอมาถึงจุดที่เกินกว่าจะถอยหลังกลับแล้ว ในสายตาของประชาชนมาดามรถถังคือทั้งฮีโร่และวายร้ายในเวลาเดียวกันเธอเป็นทั้งแรงบันดาลใจและต้นตอของดราม่าเป็นทั้งภาพแทนของความรักชาติและภาพแทนของเกมอำนาจและบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เรื่องราวของเธอยังคงน่าติดตามไม่ใช่เพราะเธอเป็นเพียงผู้หญิงใจบุญแต่เพราะเธอคือตัวละครในละครใหญ่ของสังคมไทยที่ไม่มีใครรู้ว่าจะจบอย่างไร